สวัสดีครับ ขอเสียงกรี๊ดหน่อยนะ นะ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  บอกเธอได้แต่มองไม่รู้จ้องทำไม มันไม่เข้าใจเลยสักที หลายครั้งที่มีตาไปก็ชอบคนเดียว ผู้ชายที่แอบก็สงสัยอยากรู้ใจจริงเออว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ One two three ไปชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน นะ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  นะนะนะโอ้ นะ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 โอเค ถ้าเธอกล้ากว่านี้ฉันจะเข้าไปเองไม่มัวแต่เพียงแต่รั้งรอ ช่วยเริ่มก่อนได้ไหมถ้าเธอมั่นใจพอ ว่าอยากจะมอบใจให้ฉัน อยากรู้ใจจริงเออว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ One two three ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอม เข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน เอาไหนใครรู้ตัวว่าน่ารักขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยล่ะ สุดยอดมากอีกหนึ่งรอบช่วยกันร้องนะจ๊ะ อยากรู้ใจจริงเออว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอม เข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉัน ไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อนนะ ด้านนี้ร้องหน่อย ชอบชอบ ชวบชวบ ยาโฮโฮ ชวบชวบ วอนเธอทำก่อน นะช่วยหน่อยเธอนะช่วยหน่อยเธอนะขอใจเธอก่อน นะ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 โอ้โห นะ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  Oh yeah พอแล้วนะ พอแล้วเนาะ อย่าอิดเสียงดังไปเดี๋ยวเขารู้ว่าดังมาก เบอร์ใหญ่นะเนี่ย ริทเดอะสตาร์ไง สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะสวัสดีครับ นะฮะวันนี้ก็เจอกับริทอีกแล้วเนาะ อ่ะ โอ้ที่ตอนที่ตอนต้นเพลง กรี๊ดกันสุดเสียงเลย พอถามไปไม่มีใครตอบกลับเลย ฮะ เตรียมเตรียมมาคิวเดียวเหรอครับ เตรียมกันมาคิวเดียวใช่ไหม เอาปวดคอ ปวดคออ๋อมันนั่งอย่างนี้ไง แล้วก็ไม่ต้องมองสูงมากมองต่ำลงก็ได้ หมายถึงว่าอาจจะไม่ต้องมองดูหน้าริทอย่างเดียวอาจจะดูการแต่งตัวของริทด้วย นะฮะเออนะฮะตายแล้ว ถ่ายรูปให้ถูกจุดนะครับ อย่าให้เห็นนะว่ามีอย่างอื่นติดไปด้วย ไม่เอานะ ฮะ อะไรล่ะฮะ ก็ให้โฟกัสที่หน้าเดี๋ยวอาจจะเห็นแต่รองเท้าชัดไป นะฮะ อ่ะนะฮะก็วันนี้ก็มาพบเจอกับริทนะครับกับงาน jaymart นึกว่าจะเงียบซะแล้ว เวลาบิว เวลาบิวก็คือจะต้องมีการเสียงสูงหรือเสียงดังมากขึ้นถูกไหมฮะ ทุกคนจะต้องรู้คิวเป็นอัตโนมัตินะ ว่าทุกคนก็ต้องเสียงสูงและเสียงดังเสียงดังกลับมาหาริทเหมือนกัน ใช่ไหมฮะ จริงไหม อ่าเรียนรู้ไวมากเลยอ่ะ นี่เรียนหมอได้ทุกคนเลยนะเนี่ย หรือถ้าเรียนหมอไม่ไหวก็เป็นแฟนหมอได้นะ ครับน้ำเน่าไม่ได้มีแค่ในคลองแสนแสบนะครับ อยู่ที่ลิ้นนี่แหละนะฮะ วันนี้นะครับ มาคนเดียวนะครับปกติก็จะมีแดนเซอร์ ข้างกายได้สองคนนะครับวันนี้มาคนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจเหลือเกินนะฮะก็ไม่เป็นไรเนาะมีแฟนคลับที่น่ารักนะครับน่ารัก น่ารักอยู่ใกล้ๆอย่างนี้นะครับก็ สบายใจไปอีกอย่างหนึ่งไม่เป็นไรวันนี้เพลงต้องเพลงเต้นเราเราพักก่อนเราเป็นสายร้องนะวันนี้นะ อ้าว นี่ริทไง ผ่านการประกวดร้องเพลงมาแล้วนะรู้ยัง เวทีเดอะสตาร์ไง ที่สองนะรู้ยัง แพ้แค่กันแต่ชนะโตโน่ เก่งมากจริงๆนะครับ เรื่องลับหลังเขาให้บอกนะฮะ ต่อหน้าน้องไม่สู้นะฮะ อ่ะนะครับวันนี้เขาบอกว่าเวลาของเราแบบมีไม่จำกัดเลยนะครับที่จะร้องถึงพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยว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  คุณควรที่จะขัดแย้ง ไม่ใช่เห็นด้วยนะฮะ เปรียบเปรียบเทียบเฉยๆว่าเออร้องไปเรื่อยๆได้โชว์ไปเรื่อยๆได้เขาบอกว่าอยากจะนานแค่ไหนก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะก็ขึ้นอยู่กับทุกคนด้วยนะฮะอยากกลับบ้านนะบอกนะครับ อยากอยู่นานๆใช่ไหม ช่วยเป็นห่วงการบินของริทด้วย นะฮะเครื่องบินไม่ได้รอริทคนเดียวนะฮะ ฮะ ไม่เป็นไรวันนี้บินช้าอยู่ได้อยู่นะครับก็มีเวลากันอยู่เยอะแยะเลยใครอยาก พูดคุยอะไรกับริทพูดคุยมาได้เลยนะครับทุกๆงานของริทจะเป็นงานกันเองหมดนะฮะใครอยากคุยอะไรคุยขึ้นมานะครับริทได้ยินไหมอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ตอบไหมอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ คำถามแบบกินข้าวยังสบายดีไหมอันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวถามไปข้างล่างนะเดี๋ยวเรา อะไรนะฮะ เมื่อวานเจอใคร เมื่อวานนี้ไปหาดใหญ่มาฮะก็เจอแฟนคลับที่หาดใหญ่ อะไรนะฮะ อ๋อที่สนามบิน มีแฟนคลับที่กรุงเทพไปส่งที่สนามบิน ฮะ ฮะ แต่เราคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วแหละ เฮ้ยฮะเกินสองรอบเนี่ย คนที่สาม อ๋อคนที่ได้ที่สามนึกว่าจะบอกว่าคนที่สามสำหรับลิศไม่ใช่คนที่สามเป็นคนแรกเสมอ หยุดได้แล้วนะครับทุกคน หยุดมโนได้แล้ว ตอนนี้โน่ลิศเขาไม่มีในโลกแล้วเขามีแต่โน่แพท ขอกองกำลังโน่แพทมาต่อสู้เลยฮะ ไม่มีใช่ไหม โอเคสบายใจนะฮะ เราเล่นนะเราเล่นนะเราเรารักกันทุกคนนะฮะ จริงๆจริงๆนะฮะ อ่ะนะครับพูดมากแล้วคุณนะครับ ในช่วงเวลาการพูดนานกว่าร้องเพลงอีกนะตอนนี้เนี่ย ให้ร้องเพลงบ้างไหม เอา นี่นิดไง นักร้องนะรู้ยัง นี่มาจากเวทีประกวดร้องเพลงนะรู้ยัง อ่านะฮะ ร้องเพลงกันดีกว่าไหมเอางี้เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้วันนี้บอกก่อนเลยนะครับอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่เพลงนะพวกเรานะครับสี่เพลงในเวลาโชว์ปกติของคนทั่วไปคือประมาณสามสิบนาทีนะฮะ แต่ไม่ต้องห่วงนะฮะ อยู่กับลิฟต์มันจะประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ นะฮะเนื่องจากเวลาการพูดเนี่ยนานเหลือเกินนะฮะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะเรียกร้องว่าไม่ค่อยอยากให้ร้องเพลงอยากให้พูดมากกว่านะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าลิฟต์ร้องเพลงไม่ดีตรงไหน ฮะ ดีเนาะ เพราะจะตาย อืมอาจจะไม่สู้กันแต่ชนะโตโน่
ฮะ ชนะหรือว่ายอม ในการแข่งขันอาจจะชนะแต่ในชีวิตจริงก็คงต้องยอม เดี๋ยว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 ก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พักก่อนวัยรุ่น พักก่อน มันหมดมันหมดวัยนั้นแล้ว ที่จะมาเล่นอย่างนี้นะฮะโอ้โห อ่ะนะครับร้องเพลงดีกว่าเนาะนะครับไปฟังเพลงนี้กันนะครับที่ทุกคน น่าจะฟังบ่อยแล้วนะครับ Please ครับ
รู้ฉันรู้ยังไงก็คงไม่ต่าง รู้ฉันรู้ยังไงเธอก็เลือกเขา รู้ถึงฉันขอร้องยังไงเธอคงต้องลืมเรื่องของเรา เพราะว่าเขาดีกว่า เพราะเขาสำคัญกว่า รู้เธอมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เธอไม่คิดจะอยู่กับฉัน ก็อาจเป็นเพราะเธอแค่เหงาใจ ในวันที่เราพบกัน เธอแค่มีความสุข แต่ว่าเธอไม่ได้รักกันแต่ฉัน รัก รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้งโปรดรักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทิ้งใจฉันมันยังมีแค่เธอ
ช่วยริดร้องได้นะ
รู้ว่าระหว่างเรานั้นมีบางอย่าง ฉันรู้ว่าใจหนึ่งเธอก็ยังมีฉัน แต่รู้ทุกครั้งที่เรา มองตายังทำให้ใจของเธอสั่นทุกอย่างที่ผ่านมานั้นมันคือเรื่องจริง เพราะฉัน รัก รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้งพร้อมกันแล้ว สุดยอดมาก ก็รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมันยังมีแค่เธอ ยังมีแค่เธอ โปรดรักฉัน จะไม่ทำให้เธอ รู้ เทียบกับใครที่เธอมีแต่รักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจรู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมันยังมีแค่เธอ เพราะทั้งใจฉันมีแค่เธอ ขอบคุณฮะ อะไรนะ หล่อมากเลย ก็เธอ ขอดื่มน้ำนิดนึงนะฮะ วันนี้พูดพูดเยอะก็เสียงแหบเสียงแห้งนะฮะเป็นคนใช้เสียงเยอะตลอดเวลานะครับ ขอดื่มน้ำนะฮะ
อร่อยเบอร์นั้นเลยนะฮะ ชื่นใจขนาดนี้เลยทีเดียวเช็ดหน้านิดนึงนะฮะ ฮะ ขอบฮะ แห้งยัง ยังเหรอ ในเสื้อเหรอ รู้ได้ไงว่าในเสื้อเปียก ฮะเช็ดให้ไหม ใช่แล้วอาบน้ำไม่เลยละกันมาเบอร์นี้แล้ว ฝากฝากไว้นะครับนะครับ <laughs> ชอบปฏิกิริยามากเลยนะครับ ได้ทิชชู่แล้วตอนแรกก็นิ่งๆนะครับพอเพื่อนกรีดก็ แซวเล่นแซวเล่นหยอกเฉยๆนะนะฮะเอ็นดูนะฮะอ่ะนะครับผ่านไปแล้วสองเพลงนะตอนนี้ไวเนาะ เหลือแค่สองเพลงนะรู้ยัง <laughs> ลบเลขกันไม่ถูกเลยทีเดียว อยู่ดีก็ลบเลขไม่ถูกกันทันหันนะฮะก็นะครับไม่รู้จริงๆก็ไม่รู้จะพูดพูดอะไรอ่ะนะ เดี๋ยวเล่าเล่าเล่าอะไรให้ฟังแล้วกัน เออดีไหม นะฮะเออพยายามหาเรื่องพูดสุดฤทธิ์นะฮะ นี่ก็แปลกเนาะนี่ถ้ามีงานทุกวันนะสมมุติว่านี่ไม่ได้เรียนหนังสือนะสมมติว่านี่ทำงานทุกวันนะฮะ นี่ก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรบนเวทีทุกวันนะฮะ นี่บังเอิญว่าทำงานนานๆครั้งเฉยๆนะฮะแบบบางอาทิตย์ทำเลยก็เลยมีเรื่องสะสมแต่ละอาทิตย์มาเล่ามาเล่าอย่างเงี้ยเนาะ เออนั่นแหละนะฮะ ไม่ก็จะเล่าให้ฟังว่า